นะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับ M&C Gamer ที วี นะครับ แต่วันนี้คุณซีไม่มาครับ ไม่ว่างเหมือนเดิม ก็มาเล่นเกมนี้กันเลยครับ The World's Hardest Game นะครับ ก็ถือว่าเกมที่ยากที่สุดนะครับ เอาละครับ เล่นกันเลยดีกว่า เกมนี้ผมได้ไปหาไปดูคลิปจากลาเบเกอร์มา ผมเลยเอามาเล่นนะครับ ก็เห็นเกมไม่เกรียนดิ ลองมาดูดิแม่งจะเกรียนขนาดไหน ก็ได้ลองเล่นไปทีหนึ่งแล้วแม่ง อะไรขนาดนี้ ยากมาก สมกับชื่อเกมเลยจริงๆ ตรงนี้ผมก็แทบไม่ผ่านเหมือนกันนะ โอ้โห เกือบไม่รอด ก็ที่ผมไม่เปิดเสียงก็คือว่าเสียงแม่งดังกว่าเสียงผมอีก เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมอะ เสียงสุดหล่อเนี่ย ถุย ก็เล่นไม่ได้ละ เดี๋ยวแม่งไปใช้สมาธิกัน ชิบ โอ้โห นี่แค่ด่านสองไม่มีครับปวดหัวเลยเนี่ย แรปครับแรปเดียว เชี่ยเชี่ย แม่ง เกือบเลย มันต้องเล่นอย่างนี้มันจะเอ้ยจะไม่ขึ้นวะแม่งยืนทำยืนทำขี้แมวอะไรวะ อือหือ ด่านนี้เห็นที่ปวดหัวเลยปวดหัวจริงๆฮะหมุนตาลายเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยอ้าวอ้าว ไอ้ชิบหายก็นึกว่าลูกสีเหลือง อือหือนั่นเอง อาโดเคน อาโดเคนของอาจารย์นะไม่ใช่ละ เล่นหาอะไรไม่รู้ เฮ้ย จำได้ว่าเคยผ่านตรงนี้ด้วย เอ้าตรงนี้ไม่ผ่านแล้วหา เฮ้ย ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจแล้วนะ อย่าให้ไม่เข้าใจให้มากนะวิ ใจเย็น เฮ้ยเองใจเย็นเองใจเย็นอ้าว อ้าว เชี่ยอะไรวะเนี่ย เออได้แล้วกลับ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  กลับเออมันจะง่ายอะไรขนาดนี้ หมุนแม่งมันใบพัดเลย เอาละนะ อาจารย์จะไปละ ฉันจะไปช่วยเจ้าเอง เร็วสัก What the fuck อะไรกันนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สุดยอดรอดมาได้ด้วยใช่ไหมเย็ด ไอ้ ตรงนี้ไม่น่าจะยาก เอาเข้าไป เอาเข้าไป ใช่ไหม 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 ใช่ไหมเฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งก็มีเออมี checkpoint ให้ด้วยเรียกได้ว่าใจดีเลยอะ ผู้ใหญ่ใจดีนะวันนี้ เออ ต้องตีนะตอนนี้มันหลบได้เปล่าวะ มาเพิ่มไม่หลบไม่ได้ก็ไม่บอกใช่ไหม ไอ้ตรงนี้อะ ตรงนี้หลบได้ไหมตรงนี้หลบได้ รู้แล้วตรงไหนหลบได้ตรงนี้เออ เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เชี่ย ไอ้ตัว เกือบเกือบ เดี๋ยวนี้แม่งต้องแบบใช้ตาดีๆดูเลยนะ มันต้องดูแบบสุดยอด ตาลายเลยดูที ตาอือ แม่งยากชิบหายเลยโอ้โหตายไปสิบเจ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ครับพี่น้อง อย่าใจร้อนคนไทยฮะ คนไทยด้วยกันอย่าใจร้อน แม่งเดี๋ยวดิ ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ใจเย็นพี่น้องชิบหายเกือบแล้ว เราต้องหมุนไปด้วยที่สีขาวนั่นเอง แสงสีขาวอยู่ข้างหน้า Let's go เฮ้ย เกือบแล้วเกือบ เดินไปได้ป่ะ ไปเครียดแค่ โอ้โห ยอดแรงชิบหาย ชิบ ชิบหาย ชิบหายเชื่อไหมชิบหายเชื่อไหม เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อ ชิบหายแล้ว ชิบ ชิบหาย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 ชิบอืม มันเกือบถึงแล้วอะ ทำไปได้ เอาเข้าไป ผมไม่รีบร้อนเราต้องเดินไป เชอะเชอะอืม อืม เข้าไป ที่เรียกว่าปวดหัวกับเกมนี้เลยทีเดียว แม่งปวดหัวแล้วเชี่ยไปคิดเกมนี้เชี่ยแม่งเหี้ยอืม เริ่มเริ่มจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ จะเอาอะไรกับกูนักหนา ฮะจะเอาอะไรกับชีวิตกูนักหนาแดกแม่งเหี้ย อืม อะไรจะขนาดนี้ ก็ไม่รู้สินะครับโอ้โห เชี่ย อ้าวเฮ้ยตายได้ไงวะไม่โดนแล้วนะเฮ้ย แม่ง เกือบโดนนี่ไม่โดนแล้วไม่โดนอ้าวเฮ้ย ไอ้แม่งลูกกลมมึงยืดได้อะ ลูกบอลแม่งยืดได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าแม่งน่าจะรำคาญแล้วเนี่ย แม่ง อะไรนักหนา จะเอาอะไรกับชีวิตผม เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะอย่าทำแล้วนะอย่าชนะเฮ้ยเออหลบได้ตรงนี้หลบได้ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ เชี่ยแม่ง เย็ดกี้โอ้โหโอ้โห หลบยังไงดี ผมรู้แล้วหลบตรงไหนดี นี่ไปโดนละ นี่เอาไงดี ชีวิต เดี๋ยวนี้แม่งใช้สมาธิอย่างสูงเลยทีเดียว โอ้โห แม่ง เชี่ยอื้อหือ โอ้โหเห็นที่ปวดหัวเลยด่านนี้ มึงจะเอาอะไรชีวิตกูวะฮะ ใช่แม่ง เออเอาเข้าไป เออเข้าไป ไม่น่ารีบเลย แม่งหมุนก็ไปให้ตรงเลยเดี๋ยวไม่นี้ไม่พอใจละรอดได้รอดเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ แม่งเอ้ย โอ้โห อะไรจะปานนี้ อายอายอย่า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 สักว่าโอ้โหจริงเชี่ยแม่ง ก็เกียร์เนี่ย อืม นายควรพัฒนามากแล้วนะ ในเริ่มจะไข่วะ จะ นายจะเอาไงกับเรา นายไม่ให้เราไปใช่ไหม ใช้วิชาวับ วับแม่ง วับแม่ง เชี่ยจะปักเฮ้ย ไม่พอใจแล้วนะ แม่งเลย อะไรนักหนากับชีวิตผมเนี่ยครับสกายแม่งอะไรขึ้นไม่รู้ช่างหัวมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ แม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย ซีดเลย แม่งโอ้โหอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่พอใจไม่พอใจแล้วไม่พอใจอาจารย์หลบหลบก่อนหลบก่อน ตกทำไมวะแม่งเอ้ยโอ้โหไอ้กระตุกเอ้ยไอ้กระตุกกูกระตุกทำไม กระตุกกูไปเคลียร์กับกูดิไอ้คนชื่อกระตุกอะใครชื่อกระตุกก็บอกมาชื่ออะไรดิสัส แบบว่าเรียกได้ว่าแม่งสุดยอด เกมอะไรไม่รู้ มันทานปัญญาจริงๆชิบชิบอื้อหือ checkpoint แล้ว เอ๊ะเราเก็บได้ไงวะ เก็บสักนิดนึงดิ ชิบอ่าอ่าใช่ใช่ อ่าแม่ง โอ้โหโห จะให้ผมไปไง ทำไมคุณทำแบบนี้ ทำไมคุณทำอย่างนี้อ่ะ ไหวแล้วนะ ขี้เกียจเล่นแล้วนะ เสียบ เฮ้ยไม่พอใจแล้ว นั่นไง ชิบโอ้โหไปแล้วจะให้ไปไงวะแม่งเอ้ยรู้สึกกวนตีนแล้วนะเกมเนี้ย ไม่ดีแล้วนะไม่ดีแล้วนะ เฮ้ย ผมว่าผมจะไม่ผ่านกับเกมนี้จริงๆครับโอ้โหสามสิบด่านด้วย แม่งเลิกดีกว่า เอาละครับก็ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อแม่งไม่ผ่านจริงอืม แค่นี้ครับ